คลิปนี้เป็นอะไรที่โหด นี่ครับคือบรรยากาศ น้ำท่วมทุ่งนา เป็นแสนแสนไร่
อำเภอสรรพยาตำบล
อำเภอ
ตะลุก
ตำบลตะลุกอำเภอสรรพยาจังหวัดชัยนาท ที่นาแสนกว่าไร่
ไปกับสายน้ำ
หมด ไปกระสายน้ำ
กลายเป็นทะเลสาบ
เป็นสึนามิน้ำจืด ดีๆนี่เอง ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนอย่างมาก แต่ด้วยความมีน้ำใจ ของคณะสงฆ์ ประกอบไปด้วยวัดมรยาสมาคมวัดประสาทสิทธิ์ วัดเนขมารามวัดใหม่40,000วัดท่าเรือวัดชาวเหนือแล้วพี่น้องประชาชนพ่อค้าแม่ค้าทุกหน่วยงานร่วมด้วยช่วยกันนำของมาช่วยเหลือผู้ประสบภัยในการครั้งนี้ ถึงของจะไม่มากไม่มายแต่ก็ช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้มากพอสมควร ระยะทางเข้าก็
2 กิโล
2 กิโล
กว่า
2 กิโลกว่า เห็นแล้วก็ น่าเห็นใจ
แต่ชาวบ้านก็อยู่กันได้ด้วยการหาปลาเลี้ยงชีพ เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสนะมีเรือรับจ้างได้อีกเพิ่มรายได้
โดยเจ้าวาดวัดใหม่40,000สอนให้หาปลา
ส่วนมากจะมีเรือกันทุกบ้านนะ ทุกบ้าน
แต่ทุกคนก็สู้นะไม่ย่อท้อ
นะคน
นี่ครับชาวบ้านกำลัง
ไทยไม่ทิ้งกัน
หาปลา
ทำการหาปลา เขาเรียกอะไรนะนี่เขาเรียกอะไรวางตะคัดเหรอ
ตัดตะคัด
ดังตักครับ
วางตะคัดในการหาปลา เพื่อทำการเลี้ยงชีพ จะเรียกพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
น้ำท่วมยังมีวันลดแต่น้ำใจคนไทยไม่มีวันหมด
เขาบอกน้ำบ่อน้ำคลองยังไปลองน้ำใจน้ำใดๆก็สู้น้ำใจคนไม่ได้
เวิ้งว้างว่างเปล่ามีแต่สายน้ำ ถึงตลิ่งแล้ว
ตอนนี้เวลา 6 โมงกว่าจะทำการเดินทางกลับสู่ราชบุรีดำเนินสะดวก
โดยสวัสดิภาพ
โดยสวัสดิภาพและปลอดภัย